เดินทางมาถึงวันที่ 19 แล้วนะคะ กับการโปรแกรมจิตตัวเองนะคะ เทรนตัวเองสร้างปาฏิหาริย์ชีวิตใหม่ใน 21 วันนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าคุณต้องรู้สึกแบบนี้ก่อนว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องง่าย และความสำเร็จมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะถ้าคุณนะไม่ได้รู้สึกแบบนี้ค่ะ คุณจะอยู่กับความสำเร็จที่แบบโอ๊ยมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความสู้ มันต้อง ลำบากยากเย็นถึงจะสำเร็จไม่ค่ะนะคะ คุณต้องมองว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องง่ายและเป็นเรื่องธรรมดาก่อน ถ้าคุณมองแบบนี้นะคะ จิตใต้สำนึกมันจะเปิดเลย แล้วเขาจะส่งวิธีการและกระบวนการที่มันง่ายมาให้คุณนะคะ เขาจะส่งวิธีการที่แบบนี้ง่าย แบบนี้เป็นทางลัด แบบนี้เป็นทางเร็ว แบบนี้เป็นทางสำเร็จแบบสบายๆ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องยาก ไม่ต้องลำบากถึงจะได้เงินแบบนี้มาให้คุณ ดังนั้นคุณต้องคุ้นชินกับคำว่าความสำเร็จเป็นเรื่องง่าย และก็เป็นเรื่องธรรมดาด้วย เมื่อมันเป็นเรื่องธรรมดา มีคนทำได้ คุณก็ทำได้ มีคนสำเร็จได้ คุณก็สำเร็จได้ มีคนรวยได้ คุณก็รวยได้ ดังนั้น คุณเองก็สามารถเป็นได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะมีชีวิตใหม่เลย จะไม่เอาชีวิตแบบนี้แล้ว จะไม่ยินยอมที่จะให้ชีวิตแบบนี้มันอยู่กับเราไปตราบนานเท่านานคุณตัดสินใจแล้วเพิ่งอยากให้คุณมองแบบนี้ว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องมองว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องธรรมดา เราบางคนอาจจะมองว่าความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก มันเป็นเรื่องที่ห่างไกล มันเป็นเรื่องไกลตัว หรือความร่ำรวย มันเป็นอะไรที่ไกลตัวเราเหลือเกิน มันห่างไกลเรา มันมองไม่เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย หลายคนที่มีความคิดแบบนี้ คุณรู้ไหมคะว่าเรากำลังบล็อกความสำเร็จของเรา เรากำลังปิดกั้นความสำเร็จของเรา ปิดประตูปิดประตูความสำเร็จของตัวเองเลยทั้งที่จริงๆแล้วมันมีโอกาสได้หมดเลย แล้ววันนี้คุณมองว่า ใช่สิ ก็ คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีการศึกษาดีๆ เขามีทุนของชีวิต เขามีคนสนับสนุนนู่นนี่นั่นรู้ไหมคะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือข้ออ้างหรือว่าเหตุผลที่ตัวเรานั่นแหละที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา จริงๆแล้วนะถ้าเราได้ไปศึกษา ชีวิตของแต่ละคนนะคะที่เขาประสบความสำเร็จก็ล้วนแล้วแต่ไม่ได้มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้มีอะไรที่ perfect นะไม่ว่าจะเป็น คุณตันอิชิตันนะคะหรือว่าเท่าแก่น้อยนะคะเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่เกิดมาแล้วเขารวยเลย perfect เลยมีพ่อแม่ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เขาเหมือนทุกวันนี้ก็ไม่ค่ะนะคะถ้าวันนี้คุณเป็นคนต่างจังหวัด แล้วคุณบอกว่าคนที่ร่ำรวยก็คือคนที่อยู่กรุงเทพคุณก็ต้องไปหาต้นแบบที่เขาอยู่ต่างจังหวัด ที่เขาเป็นคนต่างจังหวัดประสบความสำเร็จเขาลุกขึ้นมาร่ำรวยนะคะหรือถ้าคุณบอกว่าก็เรามันการศึกษาน้อยเรา จบน้อย เราไม่ได้เรียนจบสูงๆเราประสบความสำเร็จไม่ได้ เราร่ำรวยไม่ได้ เราเป็น เจ้าของธุรกิจไม่ได้แบบนี้ค่ะ คุณก็ต้องไปหาคนที่เขาการศึกษาน้อยแล้วประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแรงบันดาลใจนะเพื่อที่เราจะได้มีต้นแบบนะคะ เมื่อเรามีต้นแบบแล้วเราจะสังเกตว่าเฮ้ยความสำเร็จมันเป็นเรื่องง่ายและความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นว่ามันง่าย หรือเราอาจจะมองไม่เห็นความธรรมดาของความสำเร็จ ดังนั้นอ่ะเราจะต้องให้สร้างความรู้สึกขึ้นมาก่อนว่าความรู้สึกอ่ะมันเป็นความสำเร็จอ่ะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยมันเป็นเรื่องง่ายๆมากๆเลยมันเป็นเรื่องที่แบบใครๆเขาก็เป็นได้อ่ะความร่ำรวยทุกวันนี้ใครๆก็รวยได้อ่ะ ไม่ว่าจะการศึกษาน้อยหรือเป็นเด็กอายุน้อยก็สามารถรวยได้อ่ะหรือไม่ว่าคุณจะ มาจากไหนหรือว่าเป็นใครก็คุณจะมีแต้มต่อทางสังคมหรือไม่ก็สำเร็จได้อะนะคะคุณต้องไปหาหลักฐานที่มันมากพอเพื่อที่จะตอกย้ำว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยถ้าเราได้สังเกตนั้นโดยเฉพาะโอ้โหในยุคโควิดที่ผ่านมานะแม้ว่าหลายคนอาจจะตกงานธุรกิจล้มละลายนะคะในช่วงโควิดแต่ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยจากช่วงโควิดเห็นไหมคะว่าความร่ำรวยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ธรรมดานะคะดังนั้นอ่ะเราต้องมองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาก่อนเมื่อเรามองให้มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วอ่ะ จิตใต้สำนึกเราอ่ะมันจะเก็ตและมันจะเข้าใจจากนั้นอ่ะคุณต้องอนุญาตตัวเองด้วยคุณต้องอนุญาตตัวเองว่าฉันอนุญาตตัวเองที่จะประสบความสำเร็จฉันอนุญาตเป็นหนึ่งในคนสำเร็จฉันอนุญาตเป็นหนึ่งในคนที่รวยแบบง่ายๆรวยแบบ สบายๆและร่ำรวยแบบที่มันแบบสามารถที่ ไม่ต้องใช้ความเหน็ดเหนื่อยคุณต้องลบล้างคำว่าเหนื่อยยากลำบากถึงจะร่ำรวยเหนื่อยยากลำบากถึงจะได้เงินคุณต้องลบล้างคำนี้ในหัวของคุณในจิตใต้สำนึกของคุณออกไปให้ได้เพราะถ้าคุณไม่ลบล้างมันค่ะมันจะเป็นตัวที่ปิดกั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะโอ้โหขยันมากๆเลยตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าจะกลับถึงบ้านเที่ยงคืนจิตใต้สำนึกของคุณจดจำว่ามันต้องยากลำบากต้องเหนื่อยถึงจะร่ำรวยถึงจะสำเร็จชีวิตเรามันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าอนุญาตตัวเองให้สำเร็จง่ายๆร่ำรวยง่ายๆจิตใต้สำนึกมันจะเปิดแล้วเขาจะทำหน้าที่ในการสั่งการว่าทำแบบนี้สิวิธีการที่จะรวยง่ายนะวิธีการจะได้เงินเร็ววิธีการจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจวิธีการจะได้เป็นเจ้าของแบรนด์จิตใต้สำนึกจะสั่งการดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องฝึกตัวเองพูดบ่อยๆว่าความสำเร็จมันง่ายความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดาให้คุณชินคุณคุ้นเคยคุ้นชินกับมันแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องง่ายนะคะอยู่ที่การฝึก ทุกอย่างอ่ะล้วนแล้วแต่ต้องฝึกฝนนะคะวันนี้เราจะทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะเราก็ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันสำเร็จเลยมันได้เลยหรือว่ามันเชี่ยวชาญชำนาญเลยนะคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องฝึกจิตใต้สำนึกเหมือนกันค่ะเราเคยบอกกับเขาว่าเหนื่อยยากลำบากถึงจะสำเร็จเหนื่อยยากลำบากถึงจะร่ำรวยดังนั้นอ่ะเราต้องฝึกจิตใต้สำนึกเนี่ยให้คุ้นเคยก่อนว่าความสำเร็จมันง่ายความสำเร็จเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยความสำเร็จเป็นเรื่องที่แบบใครๆก็เป็นได้ใครๆก็สำเร็จได้ใครๆก็คู่ควรอ่ะคุณต้องพูดบ่อยๆคุณต้องรู้สึกบ่อยๆความสำเร็จมันง่ายเพราะว่าอะไรก็ตามค่ะที่เราพูดถึงบ่อยๆอ่ะสิ่งนั้นอ่ะมันจะชินเหมือนเราฟังเพลงอ่ะฟังบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆวนๆไปเราจะจำเนื้อเพลงได้แม้ว่าเนื้อเพลงนั้นโอ้โหจะจำยากขนาดไหนนึกออกไหมคะวันนี้เหมือนกันค่ะความสำเร็จที่มันง่ายอ่ะเราพูดมันบ่อยๆก่อนพูดให้ตัวเองอ่ะคุ้นเคยกับมันพูดให้ตัวเองอ่ะชินกับมันก่อนนะคะจากนั้นอ่ะคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจอยากจะทำหรือคุณทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบ มันจะเป็นช่องทางให้คุณอะไปสู่การสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอะดังนั้นอะคุณก็ฝึกฝนมันค่ะ ออกมาไลฟ์สดไม่ใช่ว่ามาวันแรกแล้วเก่งเลย ไม่ใช่ว่าพูดวันแรกแล้วพูดคล่องเลยไม่ แต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ฝึกฝึกฝึกพูดบ่อยๆทำซ้ำทำซ้ำและทำสม่ำเสมอ คุณสมบัติของคนประสบความสำเร็จคือการทำซ้ำและทำสม่ำเสมอนะคะแม้ว่าจะล้มเหลวแต่เขาจะไม่ล้มเลิกนะคะ ไม่ว่าจะพูดผิดสักกี่ครั้งการที่พูดบ่อยๆ มันจะชำนาญเอง การลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามค่ะนะคะทำมันบ่อยๆ ซ้ำๆย้ำๆปลูกต้นไม้ ปลูกตอนแรกมันอาจจะแบบไม่ได้สวยออกมา มีดอกงดงามเหมือนที่เราตั้งใจไว้ แต่เราทำมันบ่อยๆ เราฝึกมันบ่อย เราปลูกบ่อยๆ เราหาวิธีการที่มันดีที่สุดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุด และเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเราจะได้ผลลัพธ์ที่มันชัดเจนที่สุดดังนั้นนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นว่าความสำเร็จมันเป็นเรื่องที่ธรรมดา มันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะคะ พูดบ่อยๆ ให้ตัวเองชิน แล้วคุณจะได้แบบที่คุณตั้งใจไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนเจอปาฏิหาริย์ทุกๆด้านของชีวิตเลย ไม่ว่าคุณตั้งเป้าหมายด้านไหนนะคะ การงานการเงินความรักความสุขสุขภาพและการให้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอปาฏิหาริย์ที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอย่างกับเนรมิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ